ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เกิดการแพร่กระจายไปทั่วประเทศไทย ระนองซึ่งเป็นเมืองเล็กในป่าใหญ่ ก็ประสบปัญหาเรื่องเดียวกัน เช่นเดียวกับโรงเรียนเทศบาลบ้านเขานิเวศ เป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองระนอง ก็ได้รับผลกระทบคือ ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ได้ ต้องปรับวิธีการเป็นการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ On Hand และ On Demand โครงการธนาคารขยะของโรงเรียนเทศบาลบ้านเขานิเวศ ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน เข้าสู่ปีที่ สาม ในการดำเนินงาน โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้าง จากมูลนิธิแจนแอนด์ออสการ์ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น บาท สำหรับสร้างเป็นสำนักงานในการดำเนินโครงการ และได้มีการต่อเติมอาคารสำหรับการเรียนการสอนขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับงบประมาณอีก หนึ่งแสน บาท จากวิสาหกิจชุมชนรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อมจังหวัดระนอง และมูลนิธิแจนแอนด์ออสการ์
สำหรับการดำเนินงานโครงการนี้นะคะ เราก็ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักยึดในการดำเนินโครงการค่ะ ซึ่งเป้าหมายหลักของเราก็คือเพื่อสร้างจิตสำนึกให้เกิดขึ้นในตัวผู้เรียน แล้วก็ผู้เรียนเนี่ยสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย จึงได้มีการดำเนินการในการจัดทำหลักสูตรนะคะ เพิ่มเติมขึ้นในรายวิชา Waste Bank สำหรับนักเรียนในระดับชั้นม หนึ่ง และจัดให้มีกิจกรรมชุมนุม Waste Bank ขึ้น ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม เพื่อคัดเลือกแกนนำในการดำเนินการในการดำเนินงานของตัวธนาคารขยะ และนอกจากนี้เนี่ยยังได้มีส่วนร่วมในการรณรงค์ แล้วก็บริหารจัดการธนาคารขยะอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้เกิดความยั่งยืน โดยจุดเน้นของเราก็คือเน้นให้เด็กเนี่ยได้พัฒนากระบวนการคิด กระบวนการสืบค้น กระบวนการปฏิบัติ กระบวนการทางสังคม กระบวนการกลุ่ม กระบวนการเผชิญสถานการณ์ และการแก้ปัญหา ตรงส่วนนี้ค่ะ ที่เรามุ่งหวังว่าจะให้เกิดขึ้นในตัวเด็ก
หนึ่งกิโลครึ่งค่ะพี่ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนของเราได้ปรับการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ on demand และ on hand เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับนักเรียนทั้งที่บ้านและโรงเรียนในเรื่องของการคัดแยก ขยะ ทั้งนี้ในเรื่องของครูผู้สอน ครูผู้สอนก็จะทำหน้าที่ในการให้คำแนะนำชี้แนะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยนำความรู้ที่ได้รับในรายวิชา Waste Bank ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้
ขยะมีทั้งหมดสี่ประเภท ขยะประเภทแรก ขยะรีไซเคิลก็จะเป็นจำพวก ขวด ขวด ขวดน้ำ กล่องกระดาษ อะไรพวกนี้ แล้วก็ขวด อืม ขวดแก้ว พวกนี้ก็คือเป็นขยะรีไซเคิล ก็คือสามารถเอาไปรีไซเคิลได้
โครงการธนาคารขยะ Waste Bank ยังได้จัดกิจกรรมคัดแยกสร้างมูลค่าขึ้น ภายในกิจกรรมย่อย ทุนให้น้องต่อชีวิตเพื่อการศึกษา โดยกิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อนำขยะรีไซเคิลต่างๆ ที่ได้รับจากการบริจาคไปขายเพื่อนำเงินมาจัดทำเป็นถุงยังชีพให้กับเด็กที่ด้อยโอกาส โดยได้ดำเนินการมอบถุงยังชีพไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุดให้แก่นักเรียน กิจกรรมนี้ได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ร้านค้าในชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองเครือข่าย ผู้ปกครองนักเรียนและนักเรียน รวมทั้งครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน โดยมีหัวหน้าคณะที่ทำงาน คือท่านนายกเทศมนตรีเมืองระนอง นายพินิจตันกุล พร้อมคณะผู้บริหาร
ในส่วนของขยะสดหรือขยะเปียกนะครับ เราก็จะมาผสมกับกากน้ำตาลนะครับ แล้วก็น้ำนะครับ มาผสมเมื่อได้ผลผลิตเสร็จเราก็จะเอามาใส่กับ ในถังนะครับ ในถังในแปลงผักของเรานะครับ เพื่อให้เป็นปุ๋ยนะครับ กับ ต้นไม้กับ มะนาวในสวนของเรานะครับ ผมของโรงเรียนเทศบาลบ้านเขานิเวศนะครับผม โดยในแปลงเกษตรนะครับ ก็จะมีผลผลิตมากมายนะครับ ที่ได้รับจากการใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับ เช่นนะครับมะนาวนะครับมะกรูดนะครับข่าขนุนนะครับชมพู่ตะลิงปิงมะพร้าวนะครับผักเหลียงอ้อยนะครับ ที่ได้รับจากสารอาหารที่เหมาะสมทำให้มีการเจริญเติบโตที่แข็งแรงนะครับผม
โครงการธนาคารขยะ Waste Bank ได้มีการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานผ่านทางเว็บไซต์โรงเรียนเทศบาลบ้านเขานิเวศ เพจ Facebook โรงเรียนเทศบาลบ้านเขานิเวศ เพจ Facebook ครอบครัวพอเพียงของโรงเรียน และช่อง YouTube ของโรงเรียนที่เผยแพร่ข่าวสารและคลิปการสอนต่างๆอีกด้วย จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องในสถานศึกษา ได้มีคณะเข้ามาศึกษาดูงานมากมายหลากหลายคณะที่สนใจและให้ความสำคัญกับการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรมชัดเจน เช่น คณะจากองค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติประเทศไทย Thailand International Union for Conservation of Nature ไอ ยู ซี เอ็น คณะจากโรงเรียนบนเกาะจำนวน ห้า โรงเรียน โรงเรียนบ้านเกาะพยาม โรงเรียนบ้านปากน้ำ โรงเรียนบ้านเกาะเหลา โรงเรียนบ้านเกาะสินไห และโรงเรียนบ้านเกาะช้าง คณะอนุกรรมการการประเมินโครงการเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนเชิงพื้นที่ จากส่วนกลางมาประเมินผลการดำเนินงานของเทศบาลเมืองระนอง และมูลนิธิใกล้เคียงที่จะดำเนินงาน โรงเรียนต่างๆในจังหวัดระนองที่ให้ความสนใจ นอกจากนี้ยังได้ร่วมถ่ายทำสารคดีกับ National Geographic และ ไอ ยู ซี เอ็น International Union for Conservation of Nature เกี่ยวกับ Ma Plastic Circular Economic Lens Safeguarding the Ocean from Plastics Thailand
คณะศึกษาดูงานการบริหารจัดการขยะของเทศบาลตำบลกำพวน ได้เข้ามาศึกษาดูงานกระบวนการบริหารจัดการขยะของโรงเรียน คณะศึกษาดูงานจาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ Thailand ได้เข้ามาศึกษากระบวนการจัดการขยะอย่างยั่งยืน
ขยะไม่ใช่ปัญหาของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นปัญหาที่เราทุกคนในครอบครัว โรงเรียน ชุมชน ต้องช่วยกันแก้ไข โดยใช้จิตสำนึกที่มี ร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อม